สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกตาลนี่นะคะ แยกตาลเอาเนื้อไปทำขนมเนาะ จะล้างแล้วเราก็ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาหล่นมามันก็จะมีดินเนาะ เราก็เอามาล้างดำๆออกนะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็แกะออกหมดแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยว นี่นะคะ เราก็จะเอามาอีกใส่อีกชามหนึ่งเนาะ แล้วก็จะแกะตรงนี้นะคะ นี่ เอาเส้นข้างในตรงนี้ออกเนาะ เขาบอกว่ามันจะขมนะคะ มันก็จะเป็นแข็งๆ นี่เนาะ หอมหอมนะคะเพื่อนๆ หอม แล้วเราก็จะบี้บี้อย่างนี้นะคะ บี้บี้หรือว่าขยำ ขยำให้เนื้อเขา เนื้อตาลเนี่ย ออกจากเม็ดเนี่ยเนาะ นี่นะ ก็จะบี้อย่างนี้นะคะ หรือถ้าใครมีตะแกรงก็เอามาถูๆได้นะคะ นี่นะคะ เนื้อตาลนี่หอมนะคะ อันนี้เขาสุกมากๆเลยเนาะ นี่ แล้วก็จะขยี้แบบเนี้ย เอาเนื้อตาลออกให้หมดเนาะ แล้วเราก็จะนำไปกรองนะคะ นี่นะคะ เนื้อมันจะเยอะ มีแต่เนื้อ เดี๋ยวเราจะขยำจนเนื้อตาลหมดเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เราเอาไปกรองเลยเนาะ จะนำไปกรองเราก็จะใส่เกลือนะคะนี่ หรือว่าเรากรองเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือก็ได้เนาะ นี่เราก็จะใส่เกลือสักประมาณ 1 ช้อนเนาะ เพื่อไม่ให้เขาเปรี้ยวนะคะ ก็จะคนให้เกลือละลาย เดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองเอาจำพวกนี่เนาะ นี่ เห็นไหม เพราะว่าเขายังเส้นใยๆแบบเนี้ย นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองนี่เนาะ เราก็จะกรองใส่ผ้าขาวม้านะคะ อันนี้เรากรองได้ลูกหนึ่งแล้วเนาะนี่ แล้วก็จะเอาตะแกรงวางนะคะ ก็จะเอาไอ้ตะแกรงอันนี้วางอีกรอบหนึ่งเนาะ ตาถี่นะคะนี่ ตะแกรงตาถี่วางอีกรอบหนึ่ง เราก็จะเทเนื้อตาลที่เราทำได้ในกระมัง เทลงไปกรองนะคะ เพื่อเอาใยเขาออกเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นใยเอาออกเนาะ นี่นะคะ เนื้อใยตาลเนาะ นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็จะรวบ รวบอย่างนี้เนาะ อันนี้จะเป็นผ้าขาวม้าเนาะ เราก็จะเย็บข้างหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะรวบ มัด เพื่อให้ นี่นะคะ น้ำก็จะหยดลงเนาะ เราจะเอาไว้เป็นคืนเลยนะคะนี่ กว่าน้ำจะหยดลงเนาะ มัดด้วย อย่างเนี้ย นี่นะคะ มัดให้แน่นๆ เนาะ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเผื่อเราเอาไปโยงไว้ เดี๋ยวมันหลุด นี่นะคะ เราก็จะให้น้ำมันหยดลง ตั๊ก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  เดี๋ยวเรานำไปโยงไว้เลยนะคะเพื่อนๆ อีกประมาณคืนนึงแล้วมั้งถึงจะหยดหมดเนี่ย เนี่ยนะคะ เราก็จะมาโยงไว้ตรงนี้เนาะ หน้ายุ้งนะคะ หรือว่าตรงต้นไม้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเนาะนี่นะคะเพื่อนๆ นี่น้ำที่มันหยดออก เขาก็จะหยดลงอย่างนี้แหละ ตอนแรกแรกๆ เขาก็จะไหลไวๆ หน่อยเนาะ พอเขาเริ่มแห้งเขาก็หยดต๊อกต๊อกต๊อกไปเรื่อยๆ จน นี่นะคะ หลังจากที่เรา ตาลเราก็แฝนจนน้ำแห้งแล้วเนาะ นี่ ก็จะได้เนื้อตาลประมาณนี้นะคะ นี่ แห้งแล้ว เหลือแต่เนื้อ นี่ ดูแห้ง ติดผ้า หรือถ้าใครมีผ้าขาวบางก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนื้อเหลืองสวย เนี่ยนะคะเพื่อนๆ ตาลสองลูกนี่นะได้ตั้งเยอะนี่ เพราะว่ามันเป็นตาลลูกใหญ่ๆ เขาเรียกตาลหม้อเนาะ ตาลหม้อมันก็จะเป็นแต่เนื้อ มีแต่เนื้อนะคะดิดู ได้เยอะมากเลย นี่นะคะ มีแต่เนื้อตาล หอมหอมเดี๋ยวเอาไปทำขนมเนาะ นี่นะคะ เอาไปทำขนมก็จะอร่อย หอมเนื้อตาล เนื้อตาลแท้ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ